วันนี้ผมมีแลนด์มาร์คของประเทศไทย ลงมาย่ออยู่กล่องใบนี้นะทุกคน สวัสดีครับพบรายการ UnBox แกะกล่อง EP ที่ 5 แล้วนะครับ วันนี้ผมมีแลนด์มาร์คของประเทศไทย ลงมาย่ออยู่กล่องใบนี้นะทุกคนมาดูกันว่ามันเป็นแลนด์มาร์คอะไร แต่ก่อนอื่นเราพบกับเพื่อนสนิทหรือแขกรับเชิญกันก่อนเลย ผมแอบบอกกันเลยนะทุกคนแขกรับเชิญคนนี้เป็นผู้หญิงนะทุกคนไปเราไปพบเขากันเลยโอเคครับเชิญครับแขกรับเชิญครับ มาเลยแขกรับเชิญคนนี้
สวัสดีค่ะ ขอนั่งด้วยนะคะ
แนะนำตัวเองก่อนเลย
ชื่อฝนนะคะ
IG อะไรบอกเขาไปสิ
FONXXI นะคะ ไป follow กันได้นะ แต่ว่าล็อก IG อยู่
เอา จะได้ follow ไงอ่ะคุณ
เออเดี๋ยวก็อนุมัติเองนั่นแหละ
โอเคเรามาแกะกล่องนี้กันเลย
และกล่องนี้คืออะไรล่ะ
อันนี้มันเป็นแลนด์มาร์คของประเทศไทยนะ คือเราจะมาแกะกันว่าข้างในเนี้ยมันเป็นยังไง
โอเค โอเคแกะเลยแกะเลย
เรามาแกะเลยไหม
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ
ได้จัดไป ก็ดีเหมือนกัน
เอาเหรอ โอ้ว้าว
โอเค
วัดพระแก้วปะ
น่าจะเป็นวัดพระแก้วนะ
เราออกมาก่อนไหม
เรามาออกก่อนดีกว่า โอเค แกะได้ไหม
ปึ๊บ
โอ้
โหสี่กล่องเลยทุกคน
สด นี่มีนี่กล่องหนึ่ง
มีสี่กล่อง
มีอะไรบ้าง
เราจะเรียงให้ดูก่อนทีละกล่องนะคะ ชี่ ชุม อันนี้เขาเรียกว่า mini box ใช่ไหม
MINI BLOCK
แล้วเราต้องทำยังไงต่อคะเนี่ย
ระหว่างเนี้ยเดี๋ยวผมแกะรอคุณก่อนดีกว่า แต่เรามาดูก่อนว่าแต่ละกล่องเนี่ยมีตัวต่อออกมาเท่าไหร่ แต่ละกล่องมันก็จะไม่เท่ากันนะ
มันขึ้นอยู่กับขนาดของโมเดลอะว่ามันเล็กใหญ่ขนาดไหน รายละเอียดมันยิบย่อยขนาดไหน
แต่กล่องใหญ่สุดกล่องเนี้ยมันมีประมาณ406ตัวต่อนะทุกคน อย่างกล่องเนี้ย มีอยู่ที่ประมาณ209ตัวต่ออ่ะ
อันนี้212ตัวต่อ
ส่วนกล่องเนี้ยน้อยสุดเลย178ตัวต่อ โอ้
เฮ้ย เรามีความคิดดีแหละ
อ่ะว่ามา
เอางี้ป่ะแบบเหมือนสามกล่องเนี้ยมันแบบขนาดแบบประมาณว่าใกล้เคียงกันถูกป่ะ ไอ้สามกล่องเนี้ย เนี่ยวัดสามกล่องเนี้ยเรามาต่อแข่งกันดีกว่า
อ่ะ
เอาว่า
ก็น่าสนใจนะ ลองดูก็ได้ เพราะผมก็ต่อ EP ที่แล้วมา 3-4 ตัวแล้ว
โอ้ ก็เคยต่อไอรอนแมนมาเหมือนกันนั่นแหละ
มา เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่า เดี๋ยวรอให้ทีมงานเข้ามาคน โอเค
ได้
คือมาเลย
171ตัว
ผมได้กล่องขนาดกลางต้องโทษทีมงานนะเนี่ยโอ้โห
จะถูกจะผิดทีมงานมัน
ก็โดนอยู่ดี โอเคงั้นเดี๋ยวผมมาแกะให้ดีกว่าคุณฝนระหว่างนี้คุณก็บอกความสวยงามของแบรนด์ LOC แต่ผมได้ข่าวมาว่าเขาไม่ได้เรียกว่าเลโก้นะเขาเรียกว่าอะไรคุณลองแบบอธิบาย detail มันลงไปนะ
เขาเรียกว่า MINI BLOCK แบรนด์เนี้ยเขาจะทำแบบเหมือนแบบเป็นของประเทศไทย เขาก็เลยเลือกที่จะทำอะไรที่มันเป็นไทยๆแบบแลนด์มาร์ควัดพระแก้วยักษ์อะไรอย่างเงี้ยให้คนไทยเล่นหรือไม่ก็แบบอยากส่งออกแบรนด์ให้แบบนอกประเทศ ให้ต่างประเทศเขารู้จักประเทศไทยให้มากขึ้นหรือว่าคนต่างประเทศบางคนอ่ะเขาจะชอบแบบชอบอะไรแบบเนี้ยที่เป็นของประเทศไทยถูกไหมเขาก็จะแบบต่อแล้วก็ไปตั้งตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยได้ ทำนองนั้น
ต้องขอเสริมนิดนึงจากครั้งที่แล้วที่ผมต่อยักษ์ไป4ตนแล้วอะ ในการเข้าข้อต่อหรือการขยับข้อต่อมันเป็นอะไรที่ไหลลื่นมากเลยนะทุกคน มันเลย
แต่ว่าแบรนด์นี้เราก็ไม่เคยต่อนะเคยต่อแต่แบบพวกที่เป็น ไอรอนแมน อะไรอีกวะไอที่มีโล่อะ
เอาตอนอเมริกา
กัปตันอเมริกาอะไรพวกนั้นอะ
คุณแล้วอันเนี้ยมันคือวัดพระแก้วคุณลองแบบอ่านประวัติเล็กๆน้อยๆให้ความรู้กับท่านผู้ชมนิดนึงดิ
ฉบับย่อๆดีกว่าก่อนวัดพระแก้วอ่ะเขาจะมีสองชื่อก็คือชื่อยาวกับชื่อสั้นชื่อเหมือนแบบชื่อจริงกับชื่อเล่นดีกว่าใช่ได้เปล่าไม่รู้นะชื่อเล่นก็ชื่อวัดพระแก้วถูกไหมชื่อจริงก็วัดพระศรีรัตนดารามเหมือนรัชกาลที่หนึ่งเขาให้เริ่มสร้างอ่ะ
สร้างมาตั้งแต่ปีอะไรนะคุณ
พ.ศ. 2325ก็อยู่มานานกี่ปีแล้วอะลบบวกเลขลบดิ
มาเดี๋ยวผมลบให้
ลองนี้ว่าวัดพระแก้วมีอายุมาเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้2564ใช่ไหมลบ 2325 239 ปี
ใช่ โห 239 ปีแล้วนะคะทุกคนอยู่มานานมากเลยก็แต่ก็ยังสวยอยู่อะ
ใช่สวยมาก
แต่ว่าตอนนี้ก็คงจะยังไปเที่ยวกันไม่ได้อะเนาะ
ทำไมอะคุณ
ไม่รู้
ได้ข่าวว่ามีอะไรไปบล็อกอยู่นะ
น่าจะใช่แหละเนาะ
<laughs> ไปไม่ได้ทุกคนนะ
ตอนนี้ยังไปไม่ได้เนาะ
เก็บใจไว้ก่อนเก็บใจไว้ก่อนเนาะ
โอเคเราเริ่มแกะกันเลยดีกว่าเดี๋ยวคุณโน้ตก่อนคลิปมันจะยาวไปมากกว่านี้
โอเค
คุณอยากได้อะไร
<laughs> อยากกินตีน้อยฟรีนั่นแหละ
โอ้ยหนักใจว่ะเรื่องอยากกินบุฟเฟ่ฟรีตายแล้วแล้วผมเสร็จก่อนอ่ะ
เฮ้ย ก็กินฟรีอยู่ดี
ก็คือคุณเลี้ยงผม
ไม่ค่ะถึงคุณจะเสร็จก่อนหรือเสร็จทีหลังคุณก็ต้องเลี้ยงดิฉันอยู่ดีค่ะ
เอ๊ะเฮ้ย คืออะไรอ่ะ กติกามีความแฟร์ไหมเนี่ยแล้วผมแข่งไปเพื่ออะไรวะเนี่ย
แข่งเป็นเพื่อนเลี้ยงตีน้อยฉันไงคะ
โอ้โหตายแล้ว
หายแล้วเริ่มจากตรงไหนวะเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นดิผมขอแก้ก่อนดิเดี๋ยวรอให้แบบกรรมการสั่งเริ่มแล้วค่อยบอกเริ่มนะ
มีกรรมการด้วยเหรอ
ก็ให้ตากล้องแหละเป็นกรรมการแล้วกันง่ายๆนะ
แล้วทำไมสติกเกอร์เรามีน้อยจังเลยอะ
สติ๊กเกอร์มีแค่นี้เหมือนกันมีน้อยเหมือนกันดีแล้ว
เราต้องแปะสติกเกอร์ก่อนหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ไม่บอกไม่บอกเอาแล้วไม่บอก
ได้เหรอ
แอบกระซิบนึงก็ได้ว่าในเนี้ย ในตัวประกอบเนี่ยมันจะมีบอกว่าแปะสติกเกอร์ตอนไหน หรือเราจะมาแปะตอนที่เราประกอบเสร็จแล้วก็ได้แต่ว่ามันจะมีบางส่วนที่แปะยากก็ต้องรื้อออกมาแปะใหม่
เขาจะมี how to มาให้นะทุกคน
ใช่ใช่ใช่
3 2 1 ไปครับผม
ไป
เรามีแบบตัวช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ยเอาไหม
<laughs>
เป่ายิงฉุบสามเป้าใครชนะได้ผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยเอาปะล่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแค่นี้คุณก็โกหกมากเกินพอแล้ว
<laughs> โอ้ยเขาเป็นผู้หญิงนะตัวเละๆอ่ะ ทำไมเขาให้มาอย่างละสองอย่างละสองนะคะเนี่ยหรือว่ากูต้องต่อสองอัน
ใช่ต้องต่อสองอัน
แล้วก็ไม่บอก กูก็ว่าทำไมเขาให้มาสองอัน ไม่เกี่ยวต่ออันเดียวเสร็จจบ
นะใส่ๆครับพี่น้องประชาชน
เฮ้ยขี้โกงอ่ะมันไม่ยอมบอกว่าต้องทำสองอันนะ
คุณก็เห็นอยู่ เรามาสรุปผลก่อนเลยนะครับ
คุณโน้ตได้แพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะไปกินตีน้อยกันแล้วคุณโน้ตก็จะเลี้ยงทีมงานด้วย
ฮะ เลี้ยงทีมงานด้วย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผลงานที่เราต่อกันนั้นมันเหมือนกับหน้าปกที่เขาให้มาหรือเปล่านะทุกคน
โอ้ อืม
เราเริ่มจากของฝนก่อนนะนี่เหมือนเลยสติกเกอร์ก็มาเป๊ะๆเป๊ะๆเลยดูสิต่อง่ายอยู่นะคะแต่ว่าตอนแรกคิดว่ามีอันเดียวนึกว่าจะชนะแบบใสๆแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ถือว่าชนะนะคะไหนเราของดูของคุณโน้ตบ้างดีกว่าว่าของคุณโน้ตเป็นยังไงบ้าง
อ่ะครับ มาดูโบสถ์นะว่าโบสถ์ detail มันดีมากเลยนะนี่ ดูมีต้นไม้ข้างหน้าด้วยสองอัน
ทุกคนเนี่ยแบบเราต่อเสร็จแล้วใช่ป่ะมันจะมีเศษแบบเหลือๆเหลือๆอย่างเงี้ยเหมือนแบบเขาเอามาเผื่อไว้ให้เราแบบหาไม่เจอหรือว่าอาจจะทำตกหล่นหายไประหว่างต่อนะคะอะไรประมาณนี้แล้วก็
อืมเหลือเหลือเหลือ อืม
อันนี้ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันต่อนะคะทุกคน
ก็เดี๋ยวเราทำ insert พวกนี้ตอนเราต่อเสร็จแล้วให้ดูนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือจะเป็นยักษ์หรือจะมีกล่องนึงที่เหลืออยู่
น้องยักษ์ของเรานั่นเอง
เป็น น้องยักษ์นั่นเอง
เอายักษ์นู้นมาจำลองก่อนได้ไหมคะ
เราหยิบมาต้องหยิบมาดูสิ
เอายักษ์นู้นมาจำลองก่อนได้ไหมคะ
ยักษ์มันก็จะเหมือนอันนี้นะ นี่เหมือนกันนี่น้องยักษ์
เรามาจำลอง
เอ้ยจำลองฉากจำลองฉากจำลองฉาก
มา มีไหมอย่างนี้ไหมเขาตั้งอย่างนี้ปะ
ยักษ์อยู่ตรงหน้า สวยๆนะทุกคนแต่ว่ามันจะมีอันนี้ด้วยกล่องใหญ่กล่องหนึ่ง
มาตรงนี้โอเคเดี๋ยวต่อไม่เสร็จเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ
ตรงนี้ ต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวทำให้ดู โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จบไปแล้วครับก็เป็นเซตยักษ์วัดพระแก้วนะครับทุกคนส่วน detail อะไรต่างๆนานาก็พูดกันไปหมดเรียบร้อยแล้วแต่ว่าในคลิปหน้าเนี่ยผมไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสที่จะได้ของ LOC Toy Thailand มาต่อหรือเปล่า
ถ้าเขาออก product อะไรใหม่อาจจะมาอัปเดตให้ดูเนาะ
ใช่ใช่ห
อาจจะมานั่งต่อให้ดูอีก
รือทางผู้ใหญ่ทาง LOC เห็นแล้วว่ากรุณา ก็ส่งมาหรือเข้าสปอนเซอร์ผมก็ได้เพราะช่องผมก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ดังอะไรก็ไม่แพงหรอกครับก็เข้ามากันได้นะครับยังไงฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเพื่อให้ผู้ใหญ่หลายๆคนเห็นในช่องเล็กๆช่องนี้
เดี๋ยวขอฝากรายการตัวเองได้ปะ
ได้ฝากรายการเองหน่อย
ตอนนี้นะคะรายการเรากำลังจะกลับมาแล้วค่ะรายการอะไรเป็น FC เราหรือเปล่ารายการอะไร
พาไปไหนอย่างนี้ป่ะใช่ป่ะ
นั่นแหละค่ะเราหายไปนานพอสมควรเพราะว่าเราติดโควิดเนาะทุกคนแต่ตอนนี้เราจะกลับไปแล้วเราจะเปิดกันอย่างแซ่บๆเลยบอกเลยเกริ่นๆไว้ก่อนว่าแซ่บแน่นอน
ใช่ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย